วันนี้พวกคุณสามคนมาทำอะไรครับ
อยากจะบอกว่า นี่คือร้านข้าวปุ้นที่อร่อยที่สุดในธาตุพนม
อะไรครับ โอ้โห ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปรุงนะครับ
นะ ครับหลายๆคนที่อาจจะไม่รู้นะครับว่าการปรุงข้าวปุ้นแบบอีสานบ้านเรามันเป็นยังไงครับแมซี่ทำให้ดูหนะครับ
อะไร รู้จักไหมครับนี่คืออะไร
อันนี้คือถั่วฝักยาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ปิดลงอย่างนี้เลย เลย ละเลงละเลง
อ๋อแบบนี้เลย
นี่เลย
คุณก็เร็วๆหน่อยเมสซี่
ครับ
ปรุงเลยปรุงเลยผมอยากดู
นี่ครับใส่เลยครับเข้าไปเลยครับ นี่ก็คือเครื่องปรุงนะครับมันจะมี ครับ
อ่ะยังไงต่อครับเมื่อกี้ลูกค้ามา
แล้วก็จัดให้เป็นระเบียบสักหน่อยนะครับเพื่อในการใส่เครื่องปรุงเราจะ
โอ้ มี เหรอครับ มีการจัดด้วย
ดูว่ามันจะพอดีนะครับ ช้อนนะครับ
ครับผมช้อนครับ
บ้านผมเรียกบ่วง
ครับ นั่นก็
น้ำตาลก่อนครับ
ครับ
1ช้อนครับ ช้อนโต๊ะ
โอ้คุณกินหวานแล้วครับ
ครับผมแต่ผมไม่ได้เป็นเบา
โอ้มันเป็นเบา
ผมเป็นหนักครับ
เกือบเบานะครับ
ผมก็ว่าอยู่ครับคุณเริ่มหนักทุกวันแล้วนะครับ
ใส่ชูรสครับ
ชูรสก่อนนะครับ
เพราะมันจะไม่ทำให้สีของมันเปลี่ยนนะครับ
อ๋อ คุณปรุงลีลามากเลยแมนซี่
ชูรสครับใส่ไปสักครึ่งช้อนนะครับแล้วก็พริก
ต้องพิถีพิถันใช่ไหมครับ อ๋อ
รสจัดๆหน่อยครับถ้าไม่เผ็ด ก็ไม่อร่อยก็แล้วแต่คนกินเหมือนกันครับ
ได้ข่าวว่ามา
น้ำปลานะครับ
ใส่น้ำปลาด้วย
น้ำปลาไม่ได้ใส่ครับโชยเฉยครับ
อ๋อไม่จำเป็นนะครับ
แล้วก็ปิดฝาให้ ทางร้านด้วย
อ๋อปิดร้านให้ผมด้วยนะครับ
อันนี้เป็นปลาร้าสูตรอะไรครับ
สูตรนี้บอกไม่ได้ครับผมไปเรียนมาแต่ปารีสครับ บอกไม่ได้เรียน
ปารีสอยู่ไหนครับปารีส
ปารีสอยู่แถวประเทศญี่ปุ่นครับ
ปารีสบ้าไปญี่ปุ่น
ชิมได้ไหมครับ
ชิมได้ครับ
ไม่ดีกว่าครับ หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนก่อนนะครับ ดูหนึ่งช้อนก่อนนะครับ
ครับ นี่คือ วิธีการปรุงของแมนซี่นะครับ
ช้อนก่อนนะครับ หนึ่งช้อนก่อนแล้วก็มา
คน
คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ
นี่ครับ น้ำแมนซี่น้ำลายแตกแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนๆเขากินจะหมดจานแล้วนะแมนซี่ยังปรุงอยู่นะครับ
ยังครับยังครับ
แมนซี่บอกว่าต่อให้ก่อน
นี่นะครับชิมก่อนครับชิมก่อน
เป็นไงบ้างครับคุณแมนซี่
มันยัง
คุณใส่น้อยเกินไป
จางอยู่ครับก็ เติมใส่อีกสักหน่อยนึงนะครับครึ่งช้อนครับ
ครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ขั้นตอนการกินนะครับ
กินใส่ปากเลยครับ
คุณก็บอกลูกค้าหน่อยว่าร้านตรงนี้อยู่ที่ไหนยังไง
ร้านตรงนี้อยู่ทางด้านทิศตะวัน เอ้ยทางด้านทิศเหนือของวัดพระธาตุพนมนะครับ
ที่เหนือหรือทิศใต้
ทิศเหนือครับทิศเหนือ
ที่เหนือนะครับอยู่กับตรงอยู่ข้างๆโรงเรียนธาตุพนมนะครับผมท่านใดที่อยากรับประทานนะฮะจานละ20
ครับ
บาทนะครับดูครับจานใหญ่มากนะครับ เมสซี่กินจานเดียวนะครับ
ไม่พอครับ
แต่ว่า กี่ครั้งครับ
ประมาณ10 ครั้งครับ
10 ครั้งเลยครับขนาดนั้น
ขอบคุณครับพอแล้วครับจะกินแล้วครับ
ดูนะครับ แมนซี่ต่อให้คณะไปก่อนนะครับเราจะมาดูแมนซี่กินนะครับ
จะกินแล้วครับ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ให้การรับชมนะครับอย่าลืมนะครับมาแวะที่นี่ได้นะครับผม ร้านขนมจีนบ้านเฮานะครับ
ลืมบอกไปนะครับ ใช้ช้อนอาจจะไม่ถนัดนะครับ
ต้องยังไงครับ
มือเลยครับ
ใช้มือเลยครับ
ยังไงครับ
ใช้มือครับ
โอ้
ใช้มืออร่อยกว่าครับ
สุดยอดเลยคุณแมนซี่ขอดูแบบใกล้ๆหน่อย
ได้เลยครับ
คุณกินเลย
1 2 3
โอ้ คุณนี่สุดยอดจริงขอดูหน่อยสีโอ้น่ารับประทานมากครับ
ครับผม
ไปแล้วครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ